สวัสดีค่ะทุกคน กินแซ่บนัวครัวแท็กซี่เนาะจ้า แลงนี่เขาว่าเขาสิมาอ่อมไก่จ้ะพี่น้องไก่ก็เป็นไก่ส่วนปีกเราจะสับมาเรียบร้อยจ้ะนี่ ใส่ผักซีลาวผักกวางตุ้งกวางตุ้ง กวางตุ้งของเตว่ะจ้ะนี่แล้วก็ต้นหอมจ้ะหั่นไว้เรียบร้อยจ้ะ กระทะกำลังตั้ง ร้อนห่อนก็เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้พริกสดตำไปแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวแช่เนาะค่ะ ข้าวเบียร์นั่นเองค่ะข้าวเหนียวแช่แช่ให้อ่อนแล้วมาตำค่ะใส่ข้าวเบียร์นะมันจังอั่วรั่วนัวดิจ้ะพี่น้องอ่อมไก่ เนาะจ้ะอ่อมแบบบ้านๆเขาค่ะ น้ำจังขุ่นจังนัวดิจ้ะใส่ข้าวเบียร์น้ำ กระทะหัวแล้วใส่ไก่ที่สับไว้ลงไปจ้า ตะไคร้พริกตำลงไปจ้ะ อ่อมไก่สูตรอีสานบ้านๆแล้วๆเลยจ้ะ นี่หยอดน้ำจักหน่อยกันจ้ะ ใส่น้ำจักหน่อย คั่วให้ไก่สุกก่อนนะคะ ปรุงเครื่องค่ะพี่น้อง เกลือค่ะ ผงปรุงรสรสดีจ้ะนิดหน่อยจ้ะ ขาดไม่ได้ผงชูรส ใส่มะเขือเทศ ลงไปน้ำจ้าเพิ่มความเปรี้ยวแล้วค่ะนิดหน่อยจ้ะ ขาดไม่ได้น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ เติมน้ำค่ะ ใส่ข้าวเบียร์ข้าวที่เขาตำไว้ลงไปจ้า ปิดฝารอเดือดค่อยใส่ผักนะคะ อืมเดือดเลยจ้ะพี่น้อง ชิมรสจ้า อืมนัวแล้วจ้ะนัวแล้วนัวแล้วนัวแล้วใส่ผักเลยจ้ะ นัวเลยจ้ะใส่ผักเลยจ้ะ ใส่ผักเยอะๆอร่อยค่ะออม แกงอ่อมใส่ผักหลายๆแซ่บจ้ะพี่น้อง ผักชีลาวหรือบ่อยากตามหาซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ ปิดฝาอีกรอบให้ผักยุบแล้วก็เป็นการปิดเตาด้วยนะจ๊ะ โอ้ยน่าอร่อยมากเลย ปิดเตาเลยจ้ะพี่น้องบัดนี้พอแล้วนะจ๊ะผักยุบพอจ้ะ ผักพอยุบแล้วก็เป็นว่าปิดเตาพร้อมเสิร์ฟจ้ะบัดนี้ อ่อมไก่นะจ๊ะพี่น้อง แกงอ่อมไก่ น้ำข้นๆนัวๆอัวรัว วางใส่ข้าวเบียร์น้ำนะจ๊ะ ใส่ผักหลายๆจึงแซ่บจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ กินแซ่บนัวครัวแท็กซี่จ้ะพี่น้องมาค่ะเฮ็ดแล้วก็มากินสู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะจ้า ฮ้อนๆจ้ะนี่ อ่อมไก่ อืมไก่ส่วนปีกจ้ะ อ่อมไก่นะคะ อันนี้แจ่วแจ่วปลาร้าต้นตำสิบกม่วงสุกเนาะจ้ะนี่ กับข้าวเหนียวจ้ะ อืมมันลุยกันเลยค่ะ สบายท้องหิวข้าวเลิกงานมาแล้ว อืม ตำข้าวเบียร์ใส่น้ำน้ำขุ่นดีดีพี่น้อง อืม เจ้าปลาแดกม่วงสุก อืมสดร้อน มื้อนี้เป็นบดๆแดดๆพี่น้อง เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดด อ่อมไก่ นี่จะทำกับพี่น้อง สามีแล้วก็ รอสิไปซื้อของกันเนาะค่ะ เดี๋ยวสิกลับมาสดต่อจ้ะ เมนูอ่อมไก่มาจากพี่น้องใส่ไก่ส่วนปีกจะแซ่บๆจ้ะเดี๋ยวสิกลับมากินต่อค่ะเพราะว่าสามีรอไปซื้อของค่ะเลิกงานมาหิวข้าวละ สำนี้แหละค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ in Germany ค่ะอาหารอีสานบ้านๆที่ตั้งเรียนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสิแล้วพี่น้องบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะค่ะไปแล้วค่ะพบกันในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย